มาจ้ะ วันนี้แอนนี่จะมาชวนทุกคนกินอาหารดีต่อร่างกายหนึ่งเมนูนะคะ อันดับแรกเลยขออนุญาตนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโด สลัดอะโวคาโดใส่ไข่นะคะ แล้วก็ขอเริ่มขั้นตอนด้วยการ แนะนำว่าให้มีกระเทียมสดนะคะ หั่นกระเทียมสดเราทุบและสับทิ้งเอาไว้นะคะ ให้เขาโดนอากาศ เสร็จแล้วอันดับแรกเลยแอนนี่จะเพิ่มรสชาติและเพิ่มคุณค่าของกระเทียมที่เราสับไว้แล้วนะคะ ด้วยการใส่น้ำมันมะกอกเพื่อที่เขาจะได้ทำปฏิกิริยาเพิ่มคุณค่า ให้เพิ่มคุณค่าสารอาหารนั่นเองนะคะ เพราะการกินกระเทียมให้มีประโยชน์สูงสุด เขาบอกว่าเราจะต้องทำการหั่นสับไว้และทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เกิดปฏิกิริยานะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานนะคะ เราก็จะแช่กระเทียมกับน้ำมันมะกอกไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกเลย เราจะก็จะมีมะเขือ จะมีมะเขือ มะเขือเทศนะคะ ซึ่งเป็นมะเขือทั้งสองสี เราก็จะหั่นจะหั่นมะเขือของเราไว้ วันนี้มีมะเขือเทศทั้งสองสี เราจะหั่นเตรียมไว้ในจานของเราเสร็จแล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ หรือใครจะกินหัวหอมก็ได้นะคะ แต่แอนนี่มีต้นหอมก็จะใช้ต้นหอมนะคะ ในการผสมลงไปในสลัดด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งต้นหอมและต้นหอมใหญ่และหัวหอมนะคะ ก็จะทำการซอย ซอยละเอียดแบบยาวนะคะ หอมหรือกระเทียม ก็จะมี รสชาติและมีกลิ่นที่ แรง บางคนไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่เลย แต่อันนี้ชอบทุกอย่าง ทั้งหอมทั้งต้นหอมคือชอบนะคะ นี้เราก็จะใส่แบบพอประมาณนะคะ หั่นตามที่เพื่อนๆชอบได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมี ไข่ ต้ม ก็จะเป็นไข่ต้ม ที่เราต้มประมาณหกถึง เจ็ดนาทีนะคะ สลัดจานนี้ก็จะอิ่ม ในหนึ่งมื้อก็จะใช้ไข่ต้มสองลูกนะคะ เราจะหั่นไข่ให้เป็นชิ้นเล็กเลย นะ และก็จะ ใช้ อะโวคาโด อะโวคาโดนี้ยัง สุก ยัง ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ สุกไม่เต็มที่ ถ้าเขาสุกเต็มที่แล้ว ถ้าเวลาเราบีบ เขาก็จะนิ่ม ทั้งลูกนะคะ โอเค ลอง ลองลูกนี้ดู อันนี้เป็น อะโวคาโดปีเตอร์สัน ไซส์เล็กนะคะ ไซส์ใหญ่เรา ส่งไปให้ลูกค้าหมดแล้ว <laughs> เราส่งไปทางไกล หมดแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่ ปีนี้อะโวคาโดก็จะออกมาลูก คละไซส์นะคะ เราก็จะ ลอกเปลือกอะโวคาโดออก เปลือกบาง สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ ปีเตอร์สัน เปลือกจะบางมาก ลูกเล็กเปลือกบาง เพราะลูกใหญ่เราได้คัดส่งลูกค้าหมดแล้วนะคะ พอดี เราก็จะหั่นอะโวคาโดให้ดูน่ารับประทานสักนิดหนึ่ง รับรองว่าสลัดจานนี้ได้คุณค่าสารอาหารดีต่อสุขภาพและก็จะทำให้เรา อิ่ม ภายในหนึ่งมื้อนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ทำน้ำสลัดนะคะ นี่หน้าตาของ สลัดหลากสีนะคะ ก็จะครบทุกสีเลยนะคะ จะมีสีเขียวคลอโรฟิลของ อะโวคาโด ไข่ต้มโปรตีน แล้วก็จะมีหอม ต้นหอมใหญ่และหัวหอม แล้วก็จะมีมะเขือเทศสองสีนะคะ นี่ โอเค เราจะมาทำการปรุงน้ำสลัดกันนะคะ ในน้ำสลัดของเราอันนี้ก็จะมีกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสดที่เป็นกระเทียมสับแล้ว ผสมกับ น้ำมันมะกอก เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำ สลัดด้วย พริกไทยดำ ไม่มีการชั่งตวงนะคะ เอาที่เขาเรียกว่า ตาม ตามใจท่านผู้ชมเลยที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือสีชมพู เราอย่าเพิ่งใส่เยอะ ใส่ ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆปรุงในน้ำสลัดนะคะ เราค่อยๆปรุง คน ทั้งสี่ชนิดนี้ให้เกลือละลายก่อนนะคะ ให้เกลือละลายสักเล็กน้อยแล้วเราถึงจะรู้ว่า พอเกลือละลายแล้วเราถึงจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปอันนี้ก็จะมี น้ำส้ม หรือน้ำสลัดที่เป็นบาล บาลซามิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม เอ่อ เขาเรียกว่า น้ำ น้ำสลัดที่ออกเปรี้ยวอ่ะ จะก็จะใส่สักสองกระบวย สามกระบวยน้อย สูตรนี้จะไม่มีน้ำตาลทรายนะคะ ถ้าคนที่ชอบหวานหน่อย อย่างคุณยายแม่ของแอนนี่เวลาที่แกทำน้ำสลัดนะ แกก็จะชอบเหยาะน้ำตาลทรายแดง แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เป็นน้ำสลัดที่เป็นน้ำ น้ำสลัดเพื่อสุขภาพนะคะ เราจะไม่กิน อะโวคาโดนะคะ ถ้าเพื่อสุขภาพนิดนึงเราก็จะตัดเรื่องของ มายองเนสออกไปนะคะ หอมมากทุกคน กระเทียมมีปฏิกิริยา กระเทียมพริกไทยดำนะคะ แล้วพอมาเจอบาลซามิกนะเป็นน้ำส้ม สลัดนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลย เราก็จะได้แล้วนะคะ ในส่วนของน้ำสลัด เสร็จแล้วนะคะ แอนนี่จะทำการ ราด ราดน้ำสลัด ที่เราปรุงรสชาติไว้แล้ว ยังไม่ได้ชิมนะคะ ยังทุกอย่างยังไม่ได้ชิม ยังไม่มีการชิมทั้งนั้น <laughs> เราก็จะราดน้ำ สลัด ลงไป และหน้าตาของ สลัดของเรา สลัดอะโวคาโด ไข่ต้ม นะคะหลากสี แล้วก็ dressing สลัดที่เป็น ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นสูตรสำหรับ สายรักสุขภาพคนที่อยาก ได้สุขภาพที่ดีนะคะ งดน้ำตาลในน้ำสลัดของเรางดมายองเนสให้กินน้ำสลัดแบบที่เป็นน้ำมันจากธรรมชาติอย่าง Virgin Oil น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ balsamic ที่เป็นน้ำส้มคั้นที่เหมาะและอร่อยมากๆสำหรับการทำสลัดนะคะ ก็จะมีการปรุงแบบ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่เราจะได้ใช้ได้รับก็คือความหวานจากอะโวคาโดนะคะ นี่ก็จะเป็นสูตร อาหารเพื่อสุขภาพอาหารที่ดีต่อร่างกายสำหรับหนึ่งมื้อนะคะ ยิ่งถ้าเป็นมื้อเช้าก็จะดีมากๆเลย ก็จะทำให้เราอิ่มด้วย แล้วก็ไม่ยากเลยนะคะ ในการหาวัตถุดิบแบบนี้มากินมาเติมให้กับ สุขภาพของเราในมื้อเช้า บางคนที่ไปทำงานก็สามารถหาวัตถุดิบแบบนี้นะคะ และเตรียม ในตอนเย็นและตอนเช้าเราก็ ห่อ หรือนำไปรับประทานที่ออฟฟิศก็ได้นะคะ เราก็จะได้รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้วในหนึ่งมื้อ จะไม่มีแป้งนะคะ เราจะมีแต่ไขมันและโปรตีน แล้วก็ ผักนะคะที่เป็นไฟเบอร์ที่เป็นกากใยไฟเบอร์นะคะ อันนี้ก็จะดีต่อสุขภาพแล้วนะคะ ในหนึ่งมื้อ วิธีที่แอนนี่เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพในวัยห้าสิบ บวกนะคะ ก็จะเลือกกินแบบนี้ในหนึ่งมื้อนะคะ เพื่อเป็นการรักษารูปร่างดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อนๆก็ลองหามารับประทานกันนะคะ อ่าเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายในท้องตลาดนะคะ และราคาไม่สูงมากจนเกินไปนะคะสำหรับ เมนูที่ดีเพื่อสุขภาพของเรา ในหนึ่งมื้อในหนึ่งวันนะคะ เราควรที่จะมีอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ สักหนึ่งมื้อนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะคะ